สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง มิวกี้สิไปไสมิวกี้ เตรียมตัวสิไปนานพวกใหญ่เลย พวกใหญ่มาแต่หลัก 3 ก็เลยมาบ้านมาแวะเอาหำ ไปทางหนึ่งแล้วก็สิออกทางห้วย ซุมข่อยก็สิออกไปหาลูกกา มิวกี้สิไปก่อนแล้วบ่ลูกบ่ อยากไปพี่น้อง อยากไปนำพวกใหญ่ก่อน เลยสิให้เพิ่นไปก่อน นี่ฝนลง โอ้ย ฝนสิหำหัวดอก กินไวๆ ลูก กินไวๆ พอใส่กับแม่ไปแล้วพี่น้อง สอบห้ำทางหลังอัน ห้ำสีเข่ามือ ห้ำบดแล้วล่ะ พ่อใหญ่ เออ เอ้ยดี เอ้ยดี ลูก เอ้ยดี โอ้ย ฝนลงมาถ่าอยู่เตียงพี่นะลูก ฝนตกแล้วฮะ ไปนำพวกใหญ่นั่งทางหน้าจะหน่อยตก ทางมันบ่ดีฮะ ไปนำแม่ยังว่านั่งทางกลาง ทางมันบ่ดี ปีนห้วย ปีนหยังเป็นขี้ตมลมๆ มื่นๆ ซะด้วย บ่อนบางบ่อน บ่จักสอบห้ำ บ่จักหยัง เพิ่นพออยากไปนำก่อนละ นั่งเขาบอกอยู่ถ่าเบิ่งนะพี่น้อง ความอยากไปฮะ ไปแฮงอีหลี เดี๋ยวข่อยก็ตามก้นกันออกไปนะเนาะ แซ่บบ่ กินขนมแต่เช้า หน้าตื่นมายังบ่ได้ล้าง กินขนมละ ลงปะ ไปขึ้นนำเกาะๆ ปะ ไปนำผัวใหญ่
แพ้นี่มา
แพ้เอาไว้ลูก แพ้เอาไว้ ไปดีตกเอาไว้
ไว้นี่ ไว้นี่
เอาไว้นั่นไว้ให้ ไปดีตก ไปดีตกลูก จับรถ จับรถ อยากไปนำสิให้ไปขึ้นนำพ่อก็บ่ขึ้น จับรถ เพิ่นนะ เพิ่นจับรถเพิ่นนะ
บ่มีใส่บ่
เกิบอยู่แต่หื้อนาพุ้น ทางแฮงบ่ดีฮะ อยากไปนำ เออ จับดีๆ เด้อลูกเด้อ นั่งดีๆ เด้อ บ่ดีตกเด้อ จับดีๆ เด้อ <laughs> เออ นี่แม่ตามไปเด้อ แม่ตามไป นมเนมยังบ่ได้เอาไป เดี๋ยวเอาไปนำหลัง เนี่ย โอ้ เรามิวกี้ เห็นผู้ใหญ่ยามใดอยากไปนำ เห็นผู้ใหญ่ไม่ได้ ผู้ใหญ่อุ้ม ผู้ใหญ่บ่อุ้มแล้วก็เครียด แล้วก็ไปหากัดไม้กัดหยังไปเลย ดีดี ดีดี บ่ได้ไปแล้วมื้อนี้เนาะ ดีเนาะ ผู้เจ้าออกไปเอาวานนี่บ่ดี ย่างออกไปนำสาวแพนแต่หลายมื้อเลย แล้วก็วานนี่สาวแพนย่างออกไปเอา ดีดีบ่แล่นนำรถเด้ บ่ สาวแพนขึ้นฮอดดีดีเด้ ย่างพา กี่ เออ ฮอดเถียงนาล่ะ ບໍ່ ແຊັດຫຍັງ? ບໍ່ໄດ້ເປີດ. ອອນກັບເຟສບຸກກູມັນບໍ່ຢາກແຈ້ງເຕືອນ. ເຂົາແຊັດແຕ່ມື້ວານນີ້ ຫາກະເຫັນມື້ນີ້ກໍມີ ກູລົດສັ່ງ. ບໍ່ໄດ້ອັບເດດເດ້ ບໍ່ໄດ້ອັບເດດແຕ່ເຫິງ ອັບເດດແຕ່ຊອບແວ ບໍ່ໄດ້ອັບເດດເຟສບຸກ. ບັກດອກຢາກກິນນຳ.
ອັບເດດວ່າເຟສບຸກແມັສເຊັນເຈີ
ບໍ່ໄດ້ອັບເດດໂລດ ເຂົາແຊັດແຕ່ວານນີ້ ຫາກະເຫັນມື້ນີ້.
ໄປບອກມຶງຫຼອກເຮືອນ
ຄ້າຍໆ ຄືມັນບໍ່ມີສັນຍານນີ້ເດ້. ເວລາເຮົາເຂົ້າໄປເບິ່ງມັນກໍບໍ່ເຫັນ ມັນບໍ່ມີສັນຍານ ເຫັນແຕ່ອັນເກົ່ານີ້. ບໍ່ສົ່ງມາດອກ. ເດັກນ້ອຍກິນຂະໜົມ ບັກດອກຢາກກິນ. ຕອກເພິ່ນຈັກຍ່າງໄຟໄວ້ກຳຕອກພີ່ນ້ອງ. ລົງໄປຫາໂລກາ ອີເບະມາແຕ່ໂລກາຕິເບະນີ້. ລົກຍາກຢູ່ບໍ່? ກ້າໃຫຍ່ <laughs> ເມື່ອກີ້ ໃຫຍ່ມາແຕ່ໂລກາ ລູກ ບໍ່ແມ່ນກ້າໃຫຍ່. ປາ ໃຊ່ປາ. ປາໃຫຍ່.
ລົກຍາກຕິ. ຫັ້ນ ຮະ?
ມີນ້ຳຢູ່ຕິ ເປັນຂີ້ຕົມພໍກະເທີນບໍ່ຈັກ.
ບໍ່ງ່າຍ ຫຼືງ່າຍ ບໍ່ວະ.
ໄຄກວ່າ
ໂອ້ຍ ລົກ ຄ່ອຍ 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 ລົກໄປຊິບໍ່ໄດ້ເລົ່າ ລົກໄປຊິຖອນ ເລົ່າໄດ້ມັນຍາກ.
ເອີ ເຕີມ
ມັນໄຄກວ່າ ມັນໄຄກວ່າຕາອັນສອງຕາທຳອິດຫັ້ນບໍ່ຈັກ.
ແລ້ວ
ໃຫຍ່ແລ້ວຕິ.
ດຽວຊິພາພີ່ນ້ອງລົງໄປໂລກາ ພາເບິ່ງເດັກນ້ອຍ ຂີ້ຕາສອງໂຕນີ້ກ່ອນ.
ຍັງລູກ ມັນຍັງ ໂອ້ຍ
ຂະໜົມຕິດມືກໍບໍ່ໄດ້. ເອີຍ
ລູກ
ຈະເອົາຄົນງາມເພິ່ນ
ຄົນງາມນີ້ຮະ.
ຕິດປຽກໆ ໜ້ອຍໜຶ່ງກໍບໍ່ໄດ້ ຂະໜົມປຽກໆ.
ໄປໃນຕະຫຼາດເຂົາວ່າມືຫຼືແງ່ງຂີງເຂົາ.
ເອີ
ມືນ້ອຍ
ເອີ ນ້ອຍກະແດ່ຢູ່ບໍ່ ໃຊ່
ໂງ່ນີ້
ກີບກ້າຮະ.
ມັນຄືຖືກບໍ່ ຊອບມຶງຕິນະ ຊອບມຶງບໍ່ຫວານຫັ້ນ ຂ້າວປູຮະ.
ບັກດອກຢາກກິນ ແບ່ງໃຫ້ບັກດອກແດ່. ບັກດອກເອົາຊິໄປຍາດກິນນຳເດັກນ້ອຍນະ. ພໍໃຊ້ຊິແບ່ງບັກດອກແລ້ວນະ. ເອີ ເອີ ບັກດອກ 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 ບັກດອກເອີຍ ມັນຊິຊອບນຳມືລະ.
ໂຕແລ້ວໆ ມັນຊິກິນກັນທອດ
ອະເລ
ບໍ່ກິນຫະ ບໍ່ກິນຫະ.
ຖິ້ມໃຫ້ບໍ່ກິນຊ້ຳ ຫາຢາກຍາດນຳມືເດັກນ້ອຍ. ໂອ້ຍ ບັກຫ່າ
ເດ້ ມັນຖ້ວມມືກູ.
ບໍ່ແຊບບໍ່ດອກ. ເຄັມຕະຫຼອດ. ຍັງໄດ້ຫຼາຍແລ້ວອີນາຍກໍຈ້າ. ເຮັດຄືຊິກິນນີ້ ບັດເອົາໃຫ້ບໍ່ໄດ້ກິນນະ.
ມີໃຈບໍ່ມີ ໃຈ ໃຈ
ບໍ່ຄາຍເຫັນບໍ່?
ນີ້
ของถูกมีคำว่าอร่อยนะคะ
ໂອ້ຍ ສົ້ນມັນລະລາຍ ມັນກິນບໍ່ຈັກ ມັນຈະກິນໂຕມີໄສ້ບໍ່ຈັກ.
เมื่อกี้กินเบิดช่องก้อนแล้วว่าเมื่อกี้
มันก็โหยแล้ว
หมดเลย
ที่เอามาเลยหลังเนี่ยตาม
โอเคพี่น้องเตรียมหาลูกค้า
เอาจักฮะ
เนี่ยหนาปวด
เฮาก็เอาพี่น้องก็ชมบรรยากาศ
ยังรถ
ยังหน้าหัว
มาเลยหลักหลัง
มึงยอดแล้วก็ ที่หน้าแหละ ถ่ายถึงรถ
ง่ายเอา เบิดช่องก้อนแล้วข้าวบ่กินเมื่อกี้ค่ะ ข้าวบ่ได้กินกินขนมก็จะบ่กินแล้วแหละข้าวค่ะ ปกติก็คนแฮงบ่ค่อยกินข้าวอยู่แล้ว อ๋ออีเบะยังไม่ได้เห็นดินี่ มันให้อย่างมาน้ำพ่อเขาก่อน เลยมานั่งรถน้ำพ่อใหญ่กันมาก่อน มาก่อนมิวกี้ เอาไปลายและตองค่ะเบะ หิวอันนี้เคยน้ำค่ะ สติ๊กน้อยก็ได้สติ๊กน้อยชมพู
ยังวะเน็ตเบิดละติเนี่ย มันจังบ่แห้ง
มันยังนาง แล้วแม่สิเอาขวดนมออกมาตั้งไว้ให้
เนี่ยดูซะ
อยากเห็ดยังอยากเห็ดยัง
ยังวะ
เนาะเอามาเถอะ เออแต่
ตัวอ่อนเลยอ่ะ ไปแล้ว
อ่อน
ขึ้นมานั่ง
มัมมัมกินนมมะคือไปกินอยู่เทิงเตียงมะเห็ดยังลูก
ต้องคิดนานนะบัว
มึงห่มเสื้อนี่ไม่ได้ซ่อนเมื่อกี้
บ่ได้ช้อนนะ
ใช้ภาษา
ขนมก็อยากนมก็อยากโอ้ย โอ้ เอาแม่ไข่ให้มานอนกินนอนกินดีดีดี นึกว่าสักผืนแพรค่ะ คือลายเลยลูกมันจับบ่ได้ค่ะ หกหกเลยเด้อผู้ไปนอนกินอยู่ผู้ไป อุ้ยขัดพลอย ทูเอานั่นนะอ้าวอ้าวไปเอาบัดนี้เออขนมก็อยากนมก็อยากอื้อ
นอนลงอ่ะ นอนลง กึ่ม
โอ้เต็งแพ้ไปเด็กฝนก็ลงยิมยับยิมยับ คึมคึมเบิดมือก็ยังไข่ โลกกามจังบ่แดด บ่ได้มีแต่กกดอกไม้พี่น้องนี่นะ ผู้แลย้ำย้ำแบบ ใกล้สิเกี่ยวข้าวผู้แลมันเริ่มดอก ดอกไม้สีเหลืองสีส้มสนิดน้อยสนิดใหญ่ คักหลีย้ายเป็นสายอยู่
แต่
กกขี้เหล็ก กกผักขี้เหล็กใหญ่ ขี้เหล็กใหญ่เด้นี่พี่น้องบ่แม่นขี้เหล็กโดน นั่นเด้
มีเงินอยู่ 4,000 กีบ ขอความอยู่ที่ก็ตกลาย 40,000 วันเบิดอายุ เฮ็ดเก็บถึงบ่วันเบิดอายุที่ 29 เดือน 9
มังหุง
นี่เดือนอยู่เดือน 8
เดือน 7
เดือน 7 ลาวก็อายุการใช้ซิม
โอ้ยหมุนแดงดินครบ เจ็บเด้
เบิ่ง
อีได้พลอยชัยเห็นอย่างนะเข้ารีบนะนี่กอง
คะแนนว่ามันบ่เบิดก็แปลว่ามันเบิ่งได้แหละมันเข้าไปนี่
เด็กๆก็ได้มาลิ้นนาแล้วหลังจากเพิ่นบ่ได้มาหลายมือเพิ่นแฮงเบื่ออยู่เฮือน ปีกายนี่จมติเมื่อกี้กินบ่กินเนาะมีแต่ทิ่มอันนี้ปีนี้บ้าบ่มีให้กินติปีนี้ มันยังกินบ่เป็นปีกายนี่ปีนี้มันกินเป็นแล้ว ได้จ่ายค่าธรรมเนียมขนมคู่มือ อยากขึ้นมาเทิงบ่ลูก โอเค พี่น้องเอ้ยพอคลิปหน้าเด้อเมื่อกี้กินแต่ขนมแมงวันหลายไปแล้วแมงวันจับขนมได้ลูกติ้งแน่ติ้งแน่นะมือหั่นนะโอ้ย ไปแล้วสบายดีเด้อพี่น้อง